เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆ รุ่นยอดนิยมอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็น Toyota Corona นะครับ กับราคาเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับ รุ่นยอดนิยมเลยนะครับ Toyota ท้ายโด่ง เพราะมันอึดถึกทนนะครับ แล้วก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับ รุ่นนี้เมื่อเทียบกับรุ่นปีเดียวกันนะครับ เป็นรถที่สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ คันนี้วิ่งทางไกลได้สบายๆนะครับ เกียร์ออโต้ด้วยครับ เปลี่ยนนิ่มนวลช่วงล่างดี สีก็ตามอายุการใช้งานเลยครับ มีซีดมีด้านบ้างนะครับ ก็มีริ้วรอยบ้าง ภายในก็ยังสวยนะครับ สีก็ตามนี้นะครับ ตามรูปเลยนะครับ ภายในยังสวยครับ แอร์เย็น เล่มเอกสารครบโอนครับ ภาษี หกห้า ครับ คันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับ เกียร์ออโต้ เบาะกำมะหยี่ ภายในสวยสะอาดเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิมครับ คันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ห้องเครื่องก็สวยๆนะครับ ก็คือเดิมๆนะครับ ล้างทำความสะอาดหน่อยก็เอี่ยมนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ เบอร์โทรใต้คลิป หาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ